A jolt and then you'll die.
กลับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมวันนี้มาเจอกันในเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ Frigg นะฮะอ่ารีวิว Frigg ทุกอย่างเลยนะครับผมตั้งแต่ ซี ศูนย์ ยัน ซี หก เลยเนาะมาดูกันว่าน้องเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ดู Frost Attack ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอ่ามันเพิ่มให้เราเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร ซี หก เนาะแล้ววันนี้ผมก็จะพาไปดูเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่กันด้วยนะครับผมนี่เข้ามาตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมกิจกรรมใหม่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถลงมาเล่นกันได้เลยนะครับผมนี่มีของรางวัลเป็นตัว Mechanical Bird ตัวนี้เลยนะครับผมโอ้อย่างเท่โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Tower of Fantasy ในราคาถูกนะครับผมผมแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าทักเพจไปได้เลยนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมใหม่กันก่อนเนาะอย่างที่บอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกม Tower of Fantasy มีกิจกรรมใหม่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแลกของหนึ่งในนั้นของ rare นะครับผมก็คือสัตว์ขี่ตัวนี้เลยครับผม Mechanical Bird ตัวนี้นะฮะนี่อย่างเท่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไง เพื่อนๆเข้ามาดูตรงกล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาคำว่า Road of Strife ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ปลดล็อกให้เพื่อนทำเป็นช่วงๆนะครับผมตอนนี้ก็เพื่อนๆสามารถลง dungeon ตรงนี้ได้เลยนะฮะเพื่อรับ reward เป็นตัวนี้นะฮะ Star Girt ตรงนี้นะฮะเออเพื่อใช้แลกของได้นะครับผมเวลาแลกของเข้ามาตรง Black Market ตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมจะมีของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะตรงนี้สามารถแลกกันได้เลยครับผมที่แนะนำตอนนี้ก็คือเป็น Mechanical Bird ตรงนี้เนาะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับตอนนี้ก็จะปลดมาสองชิ้นส่วนนะครับแต่ว่าอนาคตนะฮะถ้าเกิดว่าเฟสสองเข้ามานะครับเฟสสองเข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถปลดอีกสองชิ้นส่วนได้หมายความว่าอีเวนต์นี้เพื่อนๆหาแค่ สี่พัน แต้มเพื่อนๆก็จะสามารถแลกสัตว์ขี่กันได้แล้วไม่ยากเลยครับผมวันหนึ่งอ่ะเราได้ หนึ่งพันสองร้อย แต้มเนาะเออเนี่ย daily นะครับผมแล้วก็จะมีพวกนี่นิวเคลียสทองนะครับผม Red Nucleus เนาะแล้วก็ Joy Supply Ship เห็นไหมเงินของอัปเกรดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนาะตรงนี้ก็สามารถมาทำกิจกรรมกันได้นะอ่าทีนี้เรามาดู Frigg กันดีกว่านะครับณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Frigg ของผมนะครับได้ทำการอัปเกรดไปสู่ ซี หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Frost Resonance นะครับผมหรือว่าเป็นตัว core ที่เรารู้จักกันเนาะอ่าตรงนี้เวลาเราใส่อาวุธน้ำแข็งสองชิ้นก็จะเพิ่ม Frost Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Frost Resistance อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจุดเด่นของตัว Frigg จะอยู่ที่ skill นะครับผมแอบ skill ตรงนี้เลยนะฮะเวลาเราใช้ skill เนี่ยมันจะมีเป็น area น้ำแข็งด้วยนะซึ่งในเกมจะเรียกว่า Domain of Frost นะครับผมเวลาเราอยู่ใน area น้ำแข็งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถ dash ได้ไม่จำกัดเลยครับผมแล้วเราจะเพิ่มค่า Shatter ยี่สิบห้าเเปอร์เซ็นต์ ให้อาวุธประเภทน้ำแข็งด้วยครับผมตรงนี้คือดีมากๆเลยเนาะอ่า skill จะอยู่ยี่สิบห้า วินาที cooldown จะอยู่ สามสิบ วิ หมายความว่าเราจะมี gap แค่ ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับผมอ่า skill เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน นี่อย่างเท่เห็นไหม area นี้ก็จะอยู่ ยี่สิบห้า วินะครับผมเห็นไหมเราสามารถ dash ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ระหว่างอยู่ใน area เนาะตอนนี้ที่เห็นผมเป็นตัวทองที่กัน ซี ซี เนี่ย เพราะว่าผมได้ใช้ตัวปลุกพลังของฟลิกด้วยนะครับผมเห็นไหม dash ได้ไม่จำกัด แล้วจุดเด่นคือ multi slash นะครับ ตรงนี้เลยนะอ่าโคตรเท่เลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็น skill ของฟลิกนะครับนี่หลังจาก ยี่สิบห้า วิก็หายไปแล้วก็ต้องรอ cooldown ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดใช้อีกรอบหนึ่งครับ gap แค่ ห้า วินาทีครับดีมากๆเลยเนาะทีนี้เราจะมาดู skill หนึ่งดาวของฟลิกกันเนาะหนึ่งดาวของฟลิกทำอะไรได้ หนึ่งดาวของฟลิกเนี่ยเราจะมี stack ให้เก็บนะครับสิบ stack เนาะเป็น stack น้ำแข็งตรงนี้ได้จากไหน stack ได้จากการทำ damage ต่อ monster นะครับนี่ทุกๆ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคูณกับ Frost Attack ตรงนี้เราจะได้ stack มาเนาะเก็บได้ถึง สิบ stack เลยนะครับผมแล้ว stack นี้ทำอะไรได้ stack เนี่ยมันจะไปใช้ตอนที่มันระเบิดน้ำแข็งนะครับหมายความว่าเราต้องรอหลังจาก ยี่สิบห้า วิหลังจากนั้นจะมี damage เสริมเข้ามานะครับ damage เท่าไหร่เนี่ยก็ตามสูตรเลยนะครับผม damage เนี่ยเขาจะเอา Fortinate Point หรือว่าไอ้ตรง stack ที่เราเก็บเนาะคูณกับ Frost Attack แล้วก็คูณกับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เป็นแค่สูตรเนาะหลังจากที่ผม test มาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแรงกว่าในสูตรนะครับไปดูกันนะครับว่า หนึ่ง ดาวจะเป็นยังไงอ้ออย่างหนึ่งตอนนี้ Frost Attack ของผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด นะครับถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่กลางๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะไป test damage กันดูนะครับขออนุญาต test ในหอนะครับหอที่ผมใช้ test เนี่ยอยู่ที่ชั้นประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ damage ของตัวอ่า Frost Domain นี่ประมาณเท่าไหร่นะอ่านี่สามารถกางได้เลยนะครับนี่ตอนนี้ stack ไม่มีนะครับ stack ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะเก็บไปให้ครบ สิบ stack นะครับผมปุ๊บสี่แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมยิ่งเราทำ damage เยอะ stack ก็จะเพิ่มเยอะนะครับเก้าแล้วนะครับสิบครับผมที่ผมต้องฟันธรรมดาเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันปลดสามดาวไปมันมีสิบห้า stack นะครับผมโอเคแต่ stack ตรงนี้จะหายไปด้วยนะปุ๊บอ่า damage อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งเลยนะครับตัว damage ที่ไม่ถึงแสนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ติดเกราะนะครับผมอ่าสำหรับตัวผมเนาะทีนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าสองดาวทำอะไรได้สองดาวก็จะเพิ่ม base เอช พี นะครับผมของอาวุธเนาะอ่าสามดาวเกิดอะไรขึ้นสามดาวเนี่ยไอตัว Fortinate Point หรือว่า Limit นะครับจะเพิ่มเป็น สิบห้า stack นะครับผมแล้วก็เวลาเราใช้ Discharge Skill เนี่ยมันจะมี damage เสริมอีกนะฮะสูตรคำนวณก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Frost Attack นะครับคูณกับ Current Fortinate บวก ห้า ก็ได้ damage เสริมมาเต็มๆเลยในกรณีที่เราใช้ Discharge Skill ที่มันเป็นอาวุธน้ำแข็งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Fortinate ที่มันเพิ่มอีก ห้า เนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมนะครับผม test กับ monster กลุ่มเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยง cooldown ไว้นะครับผม ให้มันเกือบเกือบหมดก่อนแล้วค่อยทำลายโล่ <laughs> โล่แตกไปแล้วนะครับผมอ่า damage อยู่ที่แสนเจ็ดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเออจะเห็นได้ว่า damage ค่อนข้างเพิ่มมาพอสมควรเลยอ่าทีนี้เราจะมาดูต่อไปนะครับผม ต่อไปเนี่ยจะตอน ห้า ดาวนะครับผม ตอน ห้า ดาวเนี่ยหลังจากที่เราทำลายเกราะเป้าหมายแตก จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด freeze ถึง สอง วินาทีเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมี damage เสริมมาด้วย แล้วในกรณีที่เป้าหมายไม่ติด freeze เนี่ย damage จะคูณ สอง เลยครับ อ่า พวกบอสพวกอะไรพวกนี้เนาะ ตรงนี้คือจะแรงมากๆเช่นกันนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นในกรณีที่เราเก็บ stack ถึง สิบห้า stack นะเพื่อนๆนะ เราจะเพิ่ม Frost Attack อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผมสำหรับตัวผมที่ Frost Attack เจ็ดพันสองร้อย นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเก็บ stack ครบ สิบห้า stack แล้ว ในกรณีที่อยู่ใน Frost Domain นะ แล้วก็รวมกับตัวตัวปลุกพลังของฟลิกนะ เออที่เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งมาอีกนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น bug หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถ้า เพื่อนๆเนี่ยใช้ skill นะครับผมใช้ skill ตัวตัว Frost Domain นะ เวลาเพื่อนๆอยู่ใน area น้ำแข็งเพื่อนๆจะมี damage Frost Attack เยอะขึ้นอีก ทั้งๆที่ไม่ได้มีคำอธิบายบอกไว้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถ boost ธาตุน้ำแข็งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อเพื่อนๆต้องปลดดาวถึง ซี สาม เท่านั้นนะ ผมลองให้เพื่อนๆใน stream ได้ทำการ test แล้วเนาะ ซี ศูนย์ ถึง ซี สอง เนี่ยไม่ได้ damage เสริมตอนอยู่ใน Frost Area นะครับผม มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ Frost Attack ของผมก็อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด นะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้เนี่ย มันจะไม่มี damage Frost Attack เสริมมาแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ใน Frost Resonance นะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูกัน นี่เห็นไหมครับ damage จาก เจ็ดพันสองร้อย เพิ่มเป็น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้คือยังไม่ได้รวมจากการเก็บ stack ของตัวปลุกพลังฟลิก แล้วก็ยังไม่ได้รวมการเก็บ stack ครบ สิบห้า stack ตอน ซี หก ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาจะดูว่า ซี หก เนี่ยเราจะ boost Frost Attack ไปถึงเท่าไหร่นะครับ อ่า ตอนนี้ buff ฟลิกก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ อืม มาดูตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมเพิ่มมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ buff ฟลิกเนาะอ่าโอเค มาดูว่า boost ของผม boost ได้ประมาณเท่าไหร่นะ หลังจาก เจ็ดพันสองร้อย เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เลยนะครับ เพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ เออ ตรงนี้ก็ ถามว่า เปิด ซี หก ดีไหมก็ดีอยู่แล้วครับผมมันดีกว่า C ต่ำกว่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าผมมองว่า จุดที่มันคุ้มค่าที่สุดนะปัจจุบันนะ เออ ก็คือ ซี สาม นะครับผม ซี สาม เนี่ย เราจะได้ damage เสริมมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ในกรณีที่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องว่ามันเกิด bug หรือเปล่านะครับผม เราก็ยังได้นะฮะ ยังได้ stack จากตรงนี้นะครับผม เห็นไหม ตรง Fortinate Limit ตรงนี้จะกลายเป็น สิบห้า ซึ่ง damage มันก็แซงตอน หนึ่ง ดาวมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ใช้ที่จาก skill ใน Frost Domain ก็จะเพิ่มอีกนะครับ เออ ผมก็เลยมองว่าถ้าใครจะเล่นฟลิกเนี่ยควรจะ สาม ดาวนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นไปได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครจะเล่นฟลิกเนี่ย ไม่ว่า C ไหนก็ตามเนี่ย ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการปลดตรง Awaken ตรงนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งตอน สี่พัน point เนี่ย เพื่อนๆจะ boost damage ธาตุน้ำแข็งได้อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ เพราะมันเก็บได้ สิบ stack นะครับ แต่ว่าเราต้องอยู่ในโหมดต่อสู้เนาะ ประมาณ สามสิบ วินาทีเพื่อนๆจะได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลย แล้วที่มีประโยชน์มากกว่าการ boost attack คืออะไร คือทำให้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวทอง ไม่โดน ซี ซี ใดๆทั้งสิ้นครับ อันนี้คือดีมากๆเลย ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไต่หอได้ดีโคตรๆครับผม ของผมเนี่ยจริงๆแล้วนะ ผมจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไต่หอเท่าไหร่นะครับผม แต่เจอฟลิกเข้าไปมันเล่นง่ายครับ ตอนนี้ชั้นของผมเนี่ยไม่ได้สูงมากนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ จากร้อยกว่านะเออ ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ใครมีเทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวฟลิกเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ